เมื่อวานพี่บอกว่า Bill of Rights เนี่ย must แบบ สำคัญมาก คือแบบจำเป็นมาก คือไม่ได้ต้องได้ แต่ว่าน้องทุกคนเนี่ยที่เรียนโซเชียลจบอะสุดท้ายอะไม่ได้ต้องได้ได้เลยนะคะ Bill of Rights จำได้เลยนะคะ10ข้อ สำคัญยังไง คือมันออกปนอยู่ใน passage ปนอยู่ในหลักการและเหตุผล เวลาจะตอบอะไรเนี่ย ก็จะไปยึดโยงกับ Bill of Rights เนี่ยเพื่อมาตอบคำถาม ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไล่ลงไปทีละข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่หมิงจะบอกว่าข้อไหนเนี่ยที่พี่หมิงเจอว่ามันมีอยู่ในข้อสอบเนาะ จริงๆมันมีแทบทุกข้อเลยแหละ แต่หลักๆเลยอะคือข้อที่1ข้อ1เนี่ย พูดถึงเรื่อง freedom 5 อย่างนะคะ ภาษาในต้องบอกว่าภาษาในกฎหมายมันไม่ใช่ภาษานี้หรอก อันนี้ก็คือแบบก๊อปรูปมาจากในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ แต่ว่ามันใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายดี ดังนั้นก็เหมาะแก่การเอามาสอนน้องนะคะ ก็อันแรก freedom เนี่ยมันมี 5 อย่าง แล้ว ในข้อสอบอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนก่อนเลยนะ มัน in test ค่ะ ในข้อสอบลักษณะมันเป็นยังไง มันจะมีภาพมาให้ค่ะ มันจะมีภาพสถานการณ์ มีคนอยู่ในภาพนู่นนั่นนี่เนาะ แล้วมันก็จะถามว่าสถานการณ์ในภาพเนี้ย มันเป็นการใช้สิทธิอะเรื่องของ freedom อะไรบ้าง ซึ่งบางครั้งอะในภาพเดียวอะมันอาจจะไม่ได้มี freedom ทั้ง 5 อย่าง มันอาจจะมี 1 อย่าง 2 อย่าง 3 อย่าง ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาให้เคลียร์ว่าแต่ละอันมันคืออะไร อันแรกคือ freedom of speech อิสรภาพในการพูด แสดงความคิดเห็น แสดงออกได้ อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดก็ได้ การใช้แบบสมมติว่าใส่ armband อย่างเงี้ย เอาผ้ามาพันแขนไว้เพื่อประท้วงเป็นผ้าสีดำอย่างเงี้ย อย่างเช่นช่วงสงครามเวียดนามอย่างเงี้ย มันก็จะมีคดีหนึ่งที่มันมีอยู่ในข้อสอบด้วยนะคะ เขาใส่ armband แล้วก็ไปโรงเรียนเพื่อประท้วงสงครามเวียดนามอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถือว่าเป็น freedom of speech แต่สุดท้ายคดีนั้นก็โดนฟ้องขึ้นศาลนะ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแต่ว่า speech คือการแสดงออก ไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียวนะคะ ถัดไป freedom of religion สิทธิอิสรภาพในการนับถือศาสนา คือแน่นอนค่ะ อย่างเช่นที่เราเห็น pilgrim อย่างเงี้ย ที่เขาย้ายดินแดนมายังอเมริกาเงี้ย เพราะเขาต้องการพื้นที่ในการนับถือศาสนาแบบที่เขาต้องการ ดังนั้น freedom of speech freedom of religion ก็เลยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ถัดไป freedom of press press เนี่ยเป็นเรื่องของการตีพิมพ์อย่างเช่น ทำโปสเตอร์เขียนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ใน ประธานาธิบดีทำได้ไหมทำได้นะคะ เขียนวิจารณ์ในหนังสือพิมพ์ได้ไหมได้นะคะ ถัดไป assembly assembly คือการชุมนุมหรือว่ารวมตัว การรวมตัวของคนเยอะๆเนี่ยเพื่อชุมนุมกันทำได้นะคะ และสุดท้าย petition คำศัพท์ตัวนี้แปลว่าการร้องขอ เราเจอคำว่า petition เมื่อวานนี้ใน ใน the First Continental Congress ตอนที่ผู้แทนจาก colony ต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อวิงวอนขอร้องให้ King เนี่ยยกเลิก Intolerable Act Petition ตัวเนี้ยก็คือการร้องขอให้มีการปรับเปลี่ยนข้อกฎหมายนั่นเอง ดังนั้นภาพแบบไหนในข้อสอบที่มันจะเป็นการสะท้อนถึง petition ได้บ้าง มันเป็นภาพนี้ค่ะ ก็คือเป็นภาพที่พี่เห็นอ่ะอันนึงนะใน GED Ready ก็คือเป็นภาพผู้หญิงถือป้าย และเขียนว่า Mr. President แล้วก็มายืนอยู่หน้า White House เพื่อเรียกร้องสิทธิในการโหวตของสตรี ตรงนี้มันเป็น petition เพราะว่าในยุคนั้นน่ะมันยังไม่มีกฎหมายที่มารองรับการโหวตของผู้หญิงเลย ดังนั้นการที่ผู้หญิงมารวมตัวขับเคลื่อนกันอยู่หน้า White House เนี่ยก็คือการวิงวอนขอร้องให้ผู้มีอำนาจแห่งรัฐเนี่ยช่วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายตรงนี้หน่อย ดังนั้นเนี่ย petition ก็คือการร้องขอให้มีการเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมาย หากภาพในข้อสอบมันเป็นการสะท้อนในเชิงของการขอเปลี่ยนแปลง และมีการชุมนุมด้วย มันก็อาจจะสะท้อนทั้ง petition แล้วก็ถ้าเป็นไฮไลท์ของยุคจอห์น เอฟ เคนเนดีก็คือเรื่องของเวียดนาม War ก็จะเห็นกระแสต่างการต่อต้าน end the war now แบบหยุดยุติได้แล้ว แล้วก็มีพวกวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบเด็กมหาลัยเนี่ยอ่ะเนี่ยพวกเนี้ยนะ ออกมาเรียกร้องนะคะ My son was killed in Vietnam what for นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็เป็นกระแสต่อต้านนะคะ ในสังคมอเมริกา ทีนี้ อันนี้อยู่ในข้อสอบ อันนี้มีคดีนี้อยู่ในข้อสอบเลย ขอเน้น คดีนี้ Tinker versus them อันนี้เป็นชื่อโรงเรียน ชื่อโรงเรียน โอเคอะเรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีครอบครัวนักเขาเรียกว่าอะไรอะนักขับเคลื่อนแล้วกันเป็น activist อะ เป็นครอบครัวหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยกับ การที่ยืดเยื้อสงครามเวียดนามนะ แล้วเด็กๆอะพี่น้องบ้านเนี้ยจริงๆเขามีลูกหลายคนประมาณ4คนมั้ง นะคะ อันนี้คือพี่2คนที่เรียนอยู่ในโรงเรียน เขาต้องการจะขับเคลื่อนเรื่องของ การยุติสงครามเวียดนาม เขาก็เลยเอา armband สีดำอันเนี้ย ใส่ไว้ที่แขน แล้วก็ไปโรงเรียน เพื่อจะแบบเหมือนสร้างกระแส ปลุกระดมเรื่องของการต่อต้านสงครามเวียดนามนั่นแหละ เนี่ยแล้วก็แบบเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นเรื่องของ free speech แต่ free speech ของน้องๆเขาเนี่ย เขาทำได้ไม่เต็มศักยภาพแบบว่าทำไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ พอเขาทำแบบเนี้ยที่โรงเรียนอ่ะ เขาโดนพักการเรียนที่โรงเรียนคดีนี้เรื่องราวมันมีอยู่ว่าเขาพยายามที่จะใส่ armband เพื่อเรียกร้องเรื่องของสงครามเวียดนามอ่ะให้มันแบบยุติได้แล้ว แต่ว่าในท้ายที่สุดผลลัพธ์ของเรื่องราวตรงเนี้ยก็คือเขาโดนพักการเรียนไปนะคะ แล้วคดีเนี้ยเมื่อน้องสองคนเนี้ยโดนพักการเรียน พ่อแม่เขาก็ไปขึ้นศาล ขึ้นศาลชั้นต้นแพ้ ขึ้นศาลอุทธรณ์แพ้ แล้วก็ยื่นไปถึงฎีกา แล้วฎีกา คนที่เป็น Chief Justice อะค่ะ ก็คือคุณเออร์วาเรน ก็เลยทำให้คดีเนี้ยน้องเขาชนะ แต่ในข้อสอบเนี่ยมันจะพูดถึงแค่แบบ ไม่ได้พูดถึงไปขั้นถึง Supreme Court นะ ไม่ได้พูดถึงฎีกา เขาพูดถึงแค่ว่าแบบ เออเนี่ยน้องคนเนี้ยเขาใส่armband ใช่ป่ะสองคน แล้วสองคนเนี้ยก็เลยโดนพักการเรียน อย่างเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นเรื่องอะไร มันก็เป็นเรื่อง เรื่องนี้มันมีkeyword ตัวนี้ก็คือ free speech has some restriction คือ free speech เนี่ย freedom of speech เนาะ มันเป็นหนึ่งใน amendment ข้อแรกของ Bill of Rights ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย 5 ข้อใช่ป่ะ แล้ว speech อะ freedom of speech อะเป็นหนึ่งในนั้น นั่นคือสิทธิพื้นฐานที่ประเทศสหรัฐอเมริกาให้กับประชาชน แต่ว่าอย่างเหตุการณ์ตรงเนี้ยเขาก็มาตีความกันเนาะก็แบบว่า เออ คุณพูดได้นะ แต่ไม่ใช่รั้วโรงเรียนอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าการที่คุณพูดในแบบอย่างคำตัดสินน่ะของศาลชั้นต้นหรือว่าศาลอุทธรณ์น่ะแบบพูดคร่าวๆนะคะก็บอกว่าการเรียกร้องพวกเนี้ยมันไม่ควรทำในรั้วโรงเรียน เพราะว่ามัน distract การเรียนของเด็กๆประมาณเนี้ย แต่ถ้าคุณจะไปทำที่อื่นอะคุณไปทำแต่ว่าไม่ใช่ในรั้วโรงเรียนอะประมาณอย่างนี้ละกันนะคะอ่ะมาดูนิดนึงมาดูนิดนึงเขาบอกว่า at a public school ให้ดูรายละเอียดเพราะว่ายังไงหนูได้อ่านอยู่แล้วตรงเนี้ยในข้อสอบนะคะ เนื้อหาจะคล้ายๆตรงนี้นะไม่ใช่แบบนี้เป๊ะๆนะคะอ่ะโอเค at a public school อ่ะโรงเรียนนี้นะ ที่เมืองนี้นะ student plan to wear black armband at school as a silent protest against Vietnam War silent protest ด้วยนะใช่ป่ะเขาบอกว่า when the principal became aware of the plan, he warned the student เขาก็เตือนนะ ว่าแบบถ้าทำแบบนี้คุณจะโดนพักการเรียนนะ ถ้าคุณ wear armband อ่ะ เพราะว่าแบบการที่คุณอ่ะมา protest แบบเนี้ยมัน might cause a disruption in the learning environment เออ ก็เลยแบบเขามองว่าไม่เหมาะสม Despite the warning แม้ว่าจะมีการเตือนก็ตามเนี่ย แต่ว่าเด็กบางคนก็ใส่อยู่ดีนะคะ แล้วเด็กบางคนเหล่านั้นเนี่ยก็โดนพักการเรียนจริงๆ During their suspension, student parent ค่ะ พอโดนพักการเรียนนะคะ ผู้ปกครองของเด็กๆ เนี่ยก็ไปฟ้องศาลค่ะ เรื่องที่ว่าตอนนี้โรงเรียนเนี่ยกำลังละเมิดนะคะ freedom of speech ของเด็กๆ นั่นเองนะคะ The U.S. District Court for the Southern District of Iowa เนี่ย side with the school ก็เนี่ยแหละคือคำตัดสินของศาลชั้นต้น เขาเข้าข้างโรงเรียนค่ะ ดังนั้นเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยเด็กๆ พวกนี้หรือผู้ปกครองพวกนี้ก็แพ้คดีไป แต่ในท้ายที่สุด student appeal the ruling to U.S. Court of Appeal but lost นี่คือศาลอุทธรณ์นะ คือศาลชั้นที่ 2 ก็ยังแพ้ จนสุดท้ายไปถึงศาลฎีกา อันนี้ชนะ ทีนี้หน้าถัดไปพี่ใส่เคสมาด้วย นี่ไง คุณเออร์วาเรนหน้าคุ้นไหมเจออีกแล้วนะคะ นี่ไง คือต้องเขียนเนี่ยว่าแบบจนถึงวันสุดท้ายก่อนไปสอบอย่าลืมเรื่องนี้นะ คือมีโอกาสเจอแน่นอนนะคะ Article of Confederation มันเป็นคำว่า Confederate ก่อนคำว่า Confederation ก่อน คำว่า Confederation เนี่ย คือ การให้อำนาจกับแต่ละ state มาก ๆ จะเล่า concept นี้ยังไงดี ยกตัวอย่างเช่น ตอนนั้นน่ะมันมีอาณานิคมทั้งหมด 13 อาณานิคมถูกไหมคะและ 13 อาณานิคมนั้นเนี่ยด้วยรูปแบบการเมืองการปกครองที่มันมีมาก่อน แต่ละอาณานิคมนั้นน่ะเขาจะไม่ค่อยข้องเกี่ยวกัน คือเขาจะทำการค้าของเขาเอง ถ้ามีปัญหาภายในรัฐเขาก็จะขึ้นศาลของเขาเอง เขามีการปกครองของตัวเอง มีผู้นำของตัวเองในแต่ละ state นั่นคือวิถีแบบ Confederate ก็คือ state แต่ละ state เนี่ยไม่เกี่ยวกันเลย มีอำนาจในการตัดสินใจของตัวเอง แต่ทีนี้เรากำลังจะสร้างชาติที่มันเป็นประเทศชาติขึ้นมา การใช้กฎหมายฉบับนี้แบบเดิมอ่ะไม่ได้เอื้อให้เกิด unity หรือความเป็นชาติ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าจะต้องเปลี่ยนกฎหมายนี้ โดยพี่ทำตัวหนาไว้ตรงนี้แล้ว ลองมาดูรายละเอียดนิดนึง The article create a loose confederation of sovereign state ศัพท์ก็ยากเลยนะ sovereign ก็คืออำนาจเขาเรียกว่าอำนาจอธิปไตยหรืออำนาจสูงสุด คือแต่ละ state อ่ะเขามีอำนาจของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ความเกี่ยวกันน่ะของแต่ละ state ตอนนั้นน่ะมัน loose คือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างปกครองตัวเอง ต่างคนต่างมีผู้นำของตัวเอง มีศาลของตัวเอง มีการเก็บภาษีภายในของตัวเอง จึงทำให้ central government น่ะไม่มีอำนาจ คือรัฐบาลกลางมันไม่มีอำนาจอะไรเลยในตอนนั้นน่ะ คือเอาว่าง่ายๆ สมมติว่าเนี้ยจะเอาภาษีอ่ะก็ต้องไปขอให้แบบstate น่ะเจียดเงินภาษีมาหน่อย เพราะเราอาจจะต้องใช้เงินนี้ในการบริหารส่วนกลางอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือ central government นั้นไม่มีอำนาจเลย ทีนี้ถ้าหากว่า central government ไม่มีอำนาจอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นประเทศชาติขึ้นมาได้อย่างไร ก็เลยเป็นไอเดียว่าไม่ได้ เราจะต้อง form a strong government นี่คือเหตุผลในข้อสอบจริงเนี่ย มันจะถามเลยว่าแบบว่าเหตุผลของการสร้าง United States Constitution ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไร พี่เขียน keyword สองอันเลยนะ แล้วเดี๋ยวตอนก่อนสอบพี่ย้ำให้อีกทีนึงนะคะสำคัญมาก การเกิดรัฐธรรมนูญน่ะของอเมริกาเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีแค่ฉบับเดียวคือฉบับนี้เนี่ยแหละ to create balance power between central and state government เพื่อให้รัฐบาลสองอันเนี้ยมีอำนาจที่สมดุลกัน ไม่ใช่ว่า state มีอำนาจมากอยู่แต่เพียงผู้เดียวนั่นคือแบบเดิม ทีนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น เรามาดูรายละเอียดข้างในข้อกฎหมายกันแบบคร่าวๆนะคะ ว่าเดิม Article of Confederation มันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเป็นของใหม่เป็นยังไงนะคะ โอเคอ่ะทีนี้ภาพนี้เป็นการ์ตูนล้อเลียนเนาะ นี่คือตัวนิกสัน แต่โจทย์ข้อ 11 ถามว่าพวกคนที่อยู่ข้างหลังฉากหลังทั้งหมดเนี่ยเป็นใครใช่ปะเขาบอกว่าอ่ะนิกสันก็พูดกับคนเหล่านั้นว่า "Hey guys, do you really think we need that clause about impeachment in there?" Clause ก็คือข้อความทางกฎหมายใช่ป่ะ In there เนี่ยหนูต้องมาตีความแล้วว่า in there คือ in ไหนวะ there คืออะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าหนูไม่รู้ว่า there นะหนูตอบข้อ 11 ไม่ถูกแน่นอน In there ในที่นี้ก็ต้องมาดูว่าแล้วณปัจจุบันเนี่ยข้อกฎหมายเรื่องของการถอดถอนประธานาธิบดีอ่ะมันอยู่ในไหน มันอยู่ใน US Constitution เพราะเราเรียนมาแล้วว่า US Constitution เนี่ยจะเป็นการพูดถึง framework of government กฎต่างๆ ที่เกี่ยวกับรัฐบาลอะไรเงี้ย ดังนั้นวันนี้ถ้ามันจะมีกฎสักข้อหนึ่งที่บอกว่าlegislative สามารถ impeach ประธานาธิบดีได้ นั่นคือถือว่าเป็นหนึ่งในการถ่วงดุลอำนาจของ government มันก็ต้องเป็นรัฐธรรมนูญแน่นอนนะคะที่เป็น there ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่า there คือรัฐธรรมนูญโจทย์ถามว่าข้อ 11 เนาะเขาบอกว่า in this cartoon whom is Nixon address Nixon พูดกับใคร ก็ต้องพูดกับคนที่กำลังร่างรัฐธรรมนูญกันอยู่ ถูกปะล่ะ ใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ก็มีน้องหลายคนตอบ A เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะตอบอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่คำประกาศอิสรภาพ clause ของ impeachment น่ะมันจะต้องอยู่ในรัฐธรรมนูญ จึงต้องตอบ B boy ว่า the framers ก็คือผู้วางกรอบแห่งรัฐธรรมนูญอเมริกานะ past president ไม่ใช่ ประธานาธิบดีคนก่อนหน้าไม่ใช่นะคะ หรือว่าแบบ present sessions of Congress ไม่ใช่เลย ดูจากภาพก็ไม่น่าใช่นะเก่ามาก การแต่งตัวแบบนี้ทรงผมแบบนี้ไม่ใช่สสสวใน Congress นะปัจจุบันนะคะ แน่นอนอันนี้คือข้อ 11 จะเป็นข้อหนึ่งที่ยากหน่อย ที่น้องส่วนใหญ่มักตอบผิดก็คือต้องดูคำอธิบายการ์ตูนนั้นด้วยนะคะ ถ้าหากว่าไปสอบแล้วเจอการ์ตูนเนาะ